สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันอาทิตย์ที่ 19 เมษายน LA คืนที่ 6 ผ่านไปเป็นทริปวันที่ 22 ผมอ่านมา <laughs> มันนานมากจำไม่ได้ ตอนนี้มันเป็นเวลา บ่ายกว่าแล้ว ผมตื่นมาบ่าย ขอโทษด้วยจริงๆ โปรแกรมและแผนทุกอย่างพังทลาย เหนื่อยมากจริงๆอะผมไม่รู้เป็นอะไร ผมคงแบบว่าช่างมันเถอะ เดี๋ยวเรื่องมันจะยาว เอาเป็นว่าวันนี้ผมมีสั้นๆแค่2อย่าง ผมจะไปจิมแล้วผมก็จะไป จ่ายตลาดนิดหน่อย แล้วก็ซื้อของเข้ามาทำกินที่บ้านนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ใช่ไหมครับ ก็ น่าจะทำอะไรได้ แบบว่ารถไม่ติด เกี่ยวไหมวันอาทิตย์ก็อาจจะรถไม่ติดก็ได้หมายถึงว่า ถ้าเป็นวันอาทิตย์ถ้าออกไปแบบว่า บีชอย่างเงี้ยมันอาจจะ รถติดก็ได้เพราะคนไปเยอะใช่ไหม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปหาทำอะไร แทนวันนี้ดีกว่า แต่ยังไงก็แล้วแต่ ผมไปจิมก่อน เดี๋ยวไปจิมก่อน อยากจะให้ดูความขี้เกียจของคน ไม่ใช่ที่เก็บนะ ดู ไม่ไหวเนี่ย ผมเห็นตรงนั้นอีก ผมไม่รู้เหมือนกันนะ คิดว่าที่ไทยก็คงจะเป็นนะ แต่ว่าที่นี่มันเยอะไปเพราะวะ แบบรอให้ใครมาเก็บของแล้วก็แบบ เศร้าว่ะ ดูแล้วคนที่ไม่เก็บ ตะกร้าต้องมาเหนื่อยใครรู้ไหม ต้องมาเหนื่อยพนักงานเขา ลองคิดดูว่าถ้าเกิดเป็นแบบว่า เป็นเพื่อนคุณเป็นพ่อเป็นแม่คุณคุณอยากจะให้เขามาทำอะไรแบบนี้ป่ะ เรื่องง่ายๆนะ ไม่จำเป็นนะ ดู เดิน ไปวาง ทำไม่ได้ เยี่ยมมาก นะบางคนแบบว่าเรื่องเล็กแค่นี้ทำไม่ได้แต่วิ่ง <laughs> ไปออกกำลังกายได้ มันคิดอะไรอย่างนั้น กับบ้านเรา สาธุเฮ้ยต้องระวังนิดนึง เดี๋ยวจะเหยียบขี้ได้ง่ายๆ ฮะ make sure ดูความเนียน เนียนที่สุดในโลกเฮ้ยพอแล้ว ต้องใจเย็น ขอโทษด้วยวันนี้ มันมีแค่นี้จริงๆ แต่ว่า เราจะไปคุยกันต่อในห้องครัว แม่ รถผมนั้นเป็นงาน วันนี้วันอาทิตย์ชิลๆนะครับที่จิมก็ค่อนข้างว่างไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่ วันนี้ช่วงนี้ เหนื่อยมากจริงๆ ผม เขาเรียกว่าไงอะ ลดน้ำหนักด้วยเนาะพยายามกินอาหารให้เป็น calorie deficit ให้มัน ไม่เยอะ มากขนาดนั้นแล้วก็รวมทั้ง supplement ที่เป็น fat loss ด้วยผมก็กำลังกินอยู่แต่ว่าเหมือนยังไม่ค่อย เห็นผลมากนะแต่ว่าทำให้ผมรู้สึกแบบว่า เหนื่อยเหนื่อยสุดๆไปเลยกินปุ๊บรู้สึกอ่อนแรงไปเลยอะ ถ้าเกิดหมดช่วงนี้ผมคงจะไม่ซื้ออีกแล้ว เฮ้ย ไม่มีมือ เราจะมาเจอที่ห้อง เห็นไก่นี่ไหม อย่างที่ทุกคนเห็นนะแบบว่าถ้าเกิดเป็นอกเลยแบบไม่มีไขมันเลยแบบว่ามันก็อาจจะมีอยู่แล้วอะแต่ว่าแบบที่ไขมันน้อยมากๆเป็นอกไก่เลยจริงๆโคตรแพงเลย เห็นสิ่งที่เห็นอยู่ใช่ป่ะ ผมว่าไม่ค่อยไหวว่ะคือถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนมีตังค์ มันก็คงจะเป็น option ที่ดีมากแต่ว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะเราซื้อนี้มาโอเคละเรามันน้ำหนักมันได้ของน้ำหนักไขมันมาแต่ว่า เฮ้ย ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเว้ย แล้วตอนต้มก็พอเขาเรียกว่าไขมันมันก็มันแยกออกมาจากเนื้อแล้วก็ เราก็ไม่ต้องกินมันเอามันออกมาก็ได้จริงๆแบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมาหั่นมาอะไรเพิ่มอีกนะครับเสียเวลาด้วยผมก็ไม่ได้อยู่บ้านตัวเองแบบว่า ทำอะไรมากก็ไม่ค่อยได้ ก็เดี๋ยวตรงนี้ ผมก็จะทำการ ต้มไก่ แต่ว่ายังเหลือเทอร์คีตั้งแต่เมื่อวานเดี๋ยวผมจะจัดการให้หมดในวันนี้ เดี๋ยวนะ โอ้เหลือเยอะอยู่นี่หว่าช่วงนี้ก็จะพยายามกิน คาร์โบไฮเดรตให้น้อยนะครับแต่ก็ต้องกินอะปกติแล้วแต่ว่า ผมจะกินช่วงมื้อเย็นเลยคาร์โบไฮเดรต จะ ตอนช่วงมื้อเช้าหรือว่าช่วงมื้อเช้าผมไม่ค่อยกินอยู่แล้วมื้อเที่ยงอาจจะกินแค่ไขมันแล้วแต่วัน เดี๋ยวก็พยายาม ไม่กินกินให้น้อยจริงๆคาร์โบไฮเดรตก็ไม่ได้อะไรจะแย่อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ผมไม่ได้มีเครื่องชั่ง มันก็มีอยู่แต่ว่า เข้าใจว่าเดินทาง มันก็เลยโอเคเราก็กะประมาณว่าโอเค ปริมาณโปรตีนของเราได้โปรตีนที่โอเคกินผักให้เยอะส่วนคาร์โบไฮเดรตถ้าเกิดรู้สึกไม่ได้อยากกินก็ไม่ต้องกินผมไม่ได้ซื้อพวกข้าวพวกอะไรมานะครับแต่ว่าคือผมเป็นคนแบบว่ารู้สึกว่าถ้ากินข้าวเสร็จแล้ว เราถ้ามีผลไม้ ปิดท้ายมันรู้สึกว่าเราจบ พอเข้าใจเนาะถ้าเกิดไม่มีอะไรหวานๆผมรู้สึกว่ามันไม่จบอ่ะจะกิน โปรตีนจะกินไข่ขาวเพิ่มจะกิน เนื้อเพิ่ม กินมันท้องมันก็แน่นนะครับแต่ว่ามันไม่จบผมไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน คือรู้สึกว่าตัวเองต้องการอะไรหวานๆตอนจบ ก็ถ้าทุกคนเป็นเหมือนกันก็ลองวิธีนี้กันเพราะว่าจริงเราแอปเปิลลูกหนึ่งสองลูก แคลไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นเรากินปริมาณของโปรตีนประมาณเท่านี้เท่านี้เท่านี้ เราก็พักแป๊บหนึ่งแล้วก็กินผลไม้แล้วมันจบไง เป็นการคุมน้ำหนักที่ดี เนาะไม่ต้องไปกินของอะไรที่เลอะเทอะหรือว่าเละเทอะ สวรรค์ชัดๆนี่สวรรค์ชัดๆเลย อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย รู้สึกดีมาก ยังไงก็ต้องล้างนะครับผมผลไม้ซื้อมาถ้าเป็นผลไม้ที่ต้องกินทั้งเปลือกแบบนี้ สำคัญมาก ผักของผม พร้อมแล้วเนื้อ อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย Time to eat นะ time to eat แล้ว ผมจะทำการนั่ง กินแบบจริงๆจังๆแล้วก็ทำการศึกษาเรื่อง build muscle อีกครั้งหนึ่งผมจะบอกว่าผมใช้เวลานี้นะครับผมคือผมออกกำลังกายมาประมาณ2 ปี 2 ปีได้ บางคนจะบอกว่ามันสั้นมากมันก็สั้นนะครับแต่บางคนอาจจะบอกว่ามันยาวมาก <laughs> จริงๆมันสั้นมากเหมือนกันนะผมเห็นผม แต่เป็น2 ปีที่แบบว่าผมศึกษามันทุกวัน จะบอกทุกวันก็คงจะดูแย่แต่ว่า บ่อยมากๆเอาเป็นว่าศึกษามันโดยตลอด ผมก็จะอยากแนะนำเหมือนกันนะทาง YouTube คุณสามารถศึกษาได้จาก แบบคนที่เขาอยู่ในเลเวล สูงๆเราไม่จำเป็นบอกว่า ต้องไปเอากฎของคนนี้มากฎของคนนั้นมากฎของคนนี้มาคนนี้คือถูกคนนั้นคือผิด คือมันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะครับผม ลองฟังมาลองเอามาเรียบเรียงมาทบทวนแล้วก็มาดูที่ว่าเอ้ยมันเหมาะกับ ไลฟ์สไตล์ของเราหรือเปล่ามันเหมาะกับ ชีวิตความเป็นอยู่ของเราหรือเปล่ามันเหมาะกับ ร่างกายเราหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีใครบอกได้อันไหนมันเป็นอะไรที่ จะ work สำหรับเราหรือว่าไม่ใช่นะเพราะฉะนั้น ผมไม่อยากจะบอกว่าต้องศึกษาเราบางทีเอาเวลาทำอย่างอื่นอาจจะดีกว่าแต่ว่า ผม รู้สึกโอเคกับมันหรือว่าศึกษาเรื่องของสุขภาพนะครับผม ก็ใช้เวลานี้ในการศึกษาผมจะแนะนำคนหนึ่งเหมือนกันคนนี้ Mike Matthews เขา good stuff มีของที่แบบดีมากจริงๆเขามีโปรแกรม ของเขาอะนะครับแต่ว่า เข้าไปใน channel ของเขา แล้วก็ลองฟัง ที่เขาพูดที่เขาอะไรดู ว่าหลายๆอย่างค่อนข้าง make sense แต่ว่าผมไม่ได้ฟังแค่เขาคนเดียว มีหลายคนมาก หลายคนมากมี YouTube Channel ศึกษาจากคนนี้แล้วก็ลองมาดูซิว่าอะไรมันยังไง เนาะ ก็สองคนนั้นอย่างสองคนนั้นคุณอดัม กับ แบดเล่แบดเล่ วันนี้ก็เห็นเขาเหมือนกัน ผมรู้สึกว่าเขาจะ train ทุกเขาผมเคยดูinterview ของเขาคือว่าเขาจะ train เกือบทุกวันนะครับผมเขาจะพยายาม train ทุกวันให้ได้ ผมไม่รู้ว่าเขา on gear หรือเปล่า แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ ผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่เคย train ทุกวันพยายามนะครับ ผมก็พยายามที่จะแบบว่า train ให้ได้ มากสุดเท่าที่ร่างกายเรามันจะให้ได้เนาะในช่วงนี้มันช่วงที่เขาเรียกว่าช่วง cutting ซึ่งมันไม่มีแรงจริงๆ ผมไป train ผมเห็นเขาเขาเข้าไปก่อนผม ผมคิดว่าน่าจะพักด้วยซ้ำผมเสร็จก่อนเขา ผม train ไป เนื้อว่าน่าจะประมาณชั่วโมงหน่อยๆ ผมคิดว่าเขาเดิน train นานเหมือนกัน บางคนจะบอกว่า over training หรือเปล่า คือคำนี้ มีจริงไหมมันก็มีจริงอยู่แล้ว อะไรที่มันเกินไปมันต้องมีอยู่แล้ว อะไรที่มันน้อยไปต้องมีอยู่แล้ว แต่ว่าบางคนอาจจะบอกว่ามันไม่มีเป็นจริง จริงๆมันก็ต้องใช่นะ เราต้อง over training สักหน่อยแหละ มันถึงจะ build muscle ได้ ถึงจะมีแบบ progress นะครับ but คือผมเข้าใจไอเดียของเขา ไอเดียของเขาคือว่า ไม่อยากจะให้ คนแบบว่า ขี้เกียจ เนาะบางคนจะบอกว่า train 45นาทีโอเคพอแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยว muscle มันจะกินตัวเองมันจะเกิดอาการ จริงๆมันไม่ใช่นะครับ ผมเคยทำอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าโอเค 40 นาทีพอ คือเขาอยากจะให้คนทุกคน give everything แบบ ไม่มีการแบบว่าเออผมนั่งเล่นมือถือ มาดูทีวีมาคุยกับคนอื่น ใช่ ผมไม่ทำอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ว่า 45 นาทีสำหรับผมไม่พอ ผม work hard เหมือนกัน เราถ้าเกิดยิ่งเราออกกำลังกายด้วย เขาเรียกว่าไงอะ น้ำหนักเยอะ low rep นะครับ มันยิ่งทำให้เราต้องมีการพักนานหน่อย ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรผิด มันแล้วแต่ จุดประสงค์ของเราอะเนาะ เนาะแต่ว่า สำหรับคนที่ไม่ได้ natural เอางี้ดีกว่า จะค่อนข้างลำบากหน่อย นะครับ กับการที่จะต้อง train ทุกวัน train 3 ชั่วโมงอย่างเงี้ย แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่ว่ามันก็แล้วแต่ว่าถ้าเกิดอาหารเรามัน on point จริงๆ แล้วก็ supplement อะไรแบบว่า BCAA ช่วง train อะไรเงี้ยมันมีอะไรหลายอย่างที่เข้ามา ซึ่งไม่มีใครบอกว่า อันนั้นถูกอันนั้นผิด เราแค่ฟังร่างกายของเรา เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มัน เหนื่อยมากเกินไปว่ามันไม่ไหวแล้วเว้ย หรือว่าไอการ train ทุกวันมันทำให้เรารู้สึกแบบว่า รู้สึกแย่ ถ้าเกิดอย่างนั้นน่ะเราควรจะต้องพักนะครับเราต้องเอาวันไหนออกการเอาวันไหนออกก็ไม่ได้แบบเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าเอานี้ออกพรุ่งนี้เราเทรนได้หนักกว่าเดิม เนาะมาอย่างนี้ก็แล้วกัน งั้นยังไงก็ค่อยๆว่ากัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำการ ทำอะไรสักอย่างให้ได้แน่นอน วันนี้ผมก็จะชิลวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะ เหมือนจะไม่ร้อนแต่ตอนนี้รู้สึกว่าร้อนแล้ว แล้วพรุ่งนี้ทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์ สักอย่างหนึ่งวันนี้ก็เกิดประโยชน์นั่นแหละแต่ว่าพรุ่งนี้ต้องมีอะไรที่เกิดประโยชน์มากกว่านี้พรุ่งนี้วันจันทร์เป็นวันที่ดี อันว่าเจอกันทุกคนวันพรุ่งนี้โชคดีนะ บายบาย